นี่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยห่ามึงเอ้ยมาทำอะไร ทำงานนี่เฮ้ย วันนี้อยู่ที่บ้านผือ นานิยมจังหวัดอุดร ทำลาบก่อนนู่นลูกค้าลุมแล้ว ทำลาบไว้เจ๊ก่อนเดี๋ยวเจ๊กรอกใส่ถุงถุงละห้าสิบบาทวันนี้ขายห้าห้าสิบบาทนู่นถุงละห้าสิบบาทเหมือนกันต้มข้างในวัวเห็นเปล่า เลือกได้เลยนะจ๊ะต้มในวัวจับไปเปื่อยใหม่ๆครับครับจอจงได้เลย ลูกค้าทยอยเดินแล้ว เอ้ย หกหมดแล้ว อ่ะเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยไปไปช่วยสับก่อน อันนี้ของใครถาดมา ถาดอยู่ไหนโอเค อันนี้เอ็นแก้วครับกับปากหนามครับหนึ่งร้อยสิบหกบาทหนึ่งร้อยสิบห้าบาทแม่หั่นเลยไหม แม่เท่าไหร่ดี ร้อยสิบห้าบาทมันร้อยสิบหกโอเคเนาะ หั่นเลยนะครับ ปากหนามเอ็นแก้วครับ สวยๆเลย ชมพูชมพูสวยๆ เนี่ยสวยไหม เอ็นแก้วเอ็นแก้ว เอ็นแก้วใหญ่ๆเลย ต้มไหมจ้าต้มในวัวจับไปเปลือยใหม่ๆเลย ลาบก็มีนะถุงห้าสิบบาทสั่งได้นะครับ เดี๋ยววางไว้รอแป๊บหนึ่ง แม่ปรุงน้ำต้มอะไรดี ฮะ ผมเนาะ แยกเนื้อแยกน้ำดีกว่าผมจะได้น้ำเยอะกว่าไวกว่า ต้มไหมจ้าต้มในวัวจับไปเปลือยใหม่ๆเลยเลือกครับจอดจองได้เลยจากกิโลละสามสิบบาท